สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมาพูดถึงเรื่องโปรเจกต์ที่ทำนะครับ ก็คือผลกระทบการชาร์จยานพาหนะไฟฟ้าในเครือข่ายไฟฟ้าด้านแรงดันต่ำนะครับ แนะนำนะครับ ก็เนื่องจากการใช้งานที่เพิ่มขึ้นของรถยนต์ อี วี นะครับทำให้เกิดความท้าทายใหม่สำหรับเครือข่ายไฟฟ้านะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ต้องการชาร์จยานพาหนะไฟฟ้าเป็นจำนวนมากในเวลาเดียวกัน ซึ่งจะส่งผลต่อเครือข่ายไฟฟ้าแรงดันต่ำนะครับ เช่นความเสถียรของแรงดันไฟฟ้า หรือการเสียหายของโครงสร้างพื้นฐานได้นะครับ จากปัญหาดังกล่าวนะครับทำให้เกิดโครงงานนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อศึกษาพัฒนาการชาร์จ อี วี ให้เกิดความน่าเชื่อถือแก่ระบบไฟฟ้าด้านแรงดันต่ำนะครับ scope ที่จะศึกษานะครับ ก็จะเป็นการศึกษาการวิเคราะห์ผลกระทบของระบบไฟฟ้าแรงดันต่ำนะครับ จากการชาร์จรถยนต์ อี วี นะครับ ซึ่งจะใช้การจำลองโมเดล และใช้โปรแกรม Power Factory ในการศึกษาและปรับปรุงระบบไฟฟ้าแรงดันต่ำนะครับ ที่ใช้ในการชาร์จรถ อี วี ให้มีความเสถียรมากขึ้น ไม่เกิดแรงดันตกหรือแรงดันเกินในการชาร์จนะครับ วิธีการนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือจะศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการชาร์จ อี วี นะครับ สองนะครับ เราจะจำลองโมเดลจาก Power Factory นะครับ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์นะครับ สามนะครับ นำค่าที่ทดสอบได้นะครับ มาวิเคราะห์นะครับ สี่ครับ หาแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับ ห้านะครับ ทดลองจนกว่าจะได้ผลที่มีความเหมาะสมที่สุดนะครับ สำหรับการเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ผลที่คาดหวังนะครับ ก็คือเราจะใช้โปรแกรม Power Factory ในการเก็บค่าและนำมาเปรียบเทียบกับงานวิจัยที่ใช้อ้างอิงนะครับ โดยงานวิจัยงานวิจัยที่ใช้อ้างอิงนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ก็คือเป็น อี วี Charging on Residential Distribution System Impact and Mitigation ของ ไอ อี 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 นะครับ เอ่อ อันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็ Impact of Electric Vehicle Charging on Low Voltage Distribution Network ครับ ก็ตีพิมพ์ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สำหรับประโยชน์ที่จะได้รับจากการทำโครงการนี้นะครับ ก็คือสามารถพัฒนาระบบแรงดันต่ำในการชาร์จ อี วี นะครับ ให้มีความปลอดภัยต่อระบบและตัวรถเองนะครับ สองนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการชาร์จให้สูงขึ้นนะครับ สามครับ เพิ่มจำนวนการชาร์จ อี วี ให้สามารถทำได้พร้อมกันมากขึ้นครับ สี่ครับ ช่วยการสนับสนุนใช้ อี วี นะครับ เพื่อลดการปล่อยมลพิษจากรถยนต์สันดาปนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สมาชิกก็คือนายวรัญชิต ราชรองวังนุชิตนะครับ แล้วก็นาย Siwat KLAYPRAYONG นะครับ